ชมเ่าได้โชว์กันเลยสวัสดีค่ะไม่ยอมหรอไม่อาร ขอเสียงปรบมือขอเสียงปรบมืขอเสียงปรบมือมาให้ีใด้วยค่ะได้แลมาให้ดีช้ด้วยค่ะาเล็กวอ ready to explode you can stop me นเพลเดสคนมี่นเยโอ้ยย่ขอเสียงปรบมือในครั้งนี้กับคารชเบย ด้วยสิพี่สมใจพี่ท้ามส่เสงเยอะมากอะพี่ั้งมใส่เสาพี่ั้ามอ่ะพี่ท้ามใส่เสางยอะมาเล่นกูน้องสองพี่ั้มบอกว่าใจเย็นๆสี่ทำงานให้เด็มที่เอางี้หนูหนูวิ่งรล่าสนามสี่เลาไปยังไปเลยครับวิ่งปฏิบัติเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยขอโทครับเออไอเดียวก่อนะนะครับต้อนรับกรรมการด้วยนะคะตอนนี้กรรมการของเรามาแล้วนะครับก่อนที่จะไปพบกับผู้เข้าประกวด เดี๋ยวเรามารู้จักท่านคณะกรรมการกันก่อนเลยว่ากรรมการที่จะมาตัดสินนะครับว่าใครจะได้ตําแหน่งหนุ่มหลอนเล่าจ๋ามีใครกันบ้างนะครับสําหรับท่านแรกนะครับคุณอัครเดชสุรจินดาณเชียงใหม่หรือว่าแม่หนองนี่เองสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีค่ะอย่าใช้คำว่าคุณแม่ค่ะใช้คำว่าคุณลุงกันแล้วมันจะเป็นคุณพี่คุณลุงคุณลุงนี่เนาะแค่ไม่มีวิชานมะ ครับเออถ้าใส่คนตะป่อด้วยแบ่งต้นมาเนาะเออคุณแมล้วทุกคนที่อยู่ในร้านนี้มั่นใจได้เลยนะครับว่าพี่เขาแก่กว่าพ่อหนูอะฮะคนต่อไปคนต่อไปครับขอเสียงปรบมือให้ปลาครับค่ะเหมือนมาดามป๋องแป้งนะครับคุณแม่ป๋องแป้งรถแม่คู่ของรอยหนึ่งท่านนั่นเองนะครับนับการนับเป็นธารจัดการนะจ๊ะ แม่หลวงบ้านเห็นไหมคุณแม่เขาไลฟ์มาแล้วนี่นี่เราสองคนแล้วสองคนเพี่อ่ดิ๊กไปเลยพี่ไปเลยอนี้เป็นคนจิ้คนเดียวนะกูคุณตุ๊ตู้เตาแซงพวกมันเนี่ยตามมาเด้ยาฮะแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีแม่เอ๋สายนะครับเดี๋ยวจะเดินทางตามมาอีกหนึ่งท่านนะครับคุณน้ำปิงค่ะมาดูกันด้วยนะครับมีใครอีกนะครับคุณน้ำปิงจากนาวคลินิกค่ะแล้วก็คุณ ต้นตาลอ,อีต้นบัวหลวงเอามาชิมต้นตาลอ่ะเป็นต้นต้นตาลนะก็เออต้นตาล,ตตาลชุดติดกระดิ่งแมวอ่ะ